ผัดคะน้าปลาเค็มยังไงให้อร่อยสไตล์เชฟฮ่องกงครับนี
สวัสดีคร่ับ
ยังอยู่กับเชฟแจ็คกี้คุณมานี่เมนูนี้คุณ request เหรอคะน้าฮ่องกงผัดปลาเค็มผัดยังไงให้อร่อยพูดถึงของก่อนมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
มีคะน้ามีปลาเค็มมีกระเทียมมีขิง
ขิงด้วยเหรอ
คะน้าปลาเค็มบ้านเราใส่ขิงป่ะไม่ใส่ถูกไหมพัด
ไม่น่าจะใส่นะใส่น้ำมันหอยอะไรแบบนี้อ่ะ
ใช่แล้วอยู่นะครับมันมีทำไมมันมีสองส่วนอะ
ไปของคะน้าเราซอย
ใบคะน้า
อ๋อซอยใบด้วย
ไปคะน้า เราซอยทั้งต้นทั้งต้นมาไม่ใช่อย่างนี้อันนี้เป็นยอด
โอ
โอ้้
อ่าข้าวผัดเราใช้ใช้ตรงนี้อ่าใช้ตรงนี้ซอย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 
อืม อ๋อ
เหนือยอดอย่างนี้
เข้าใจละผมเล่าให้ฟังก่อนมีอีกคลิปหนึ่งก่อนหน้านี้เราออนไปแล้วเป็นคลิปที่ทำผัดข้าวผัดสไตล์เชฟแจ็คกี้เหมือนกัน
อ่า
แล้วมีการใช้ไอ้ก้านคะน้าซึ่งอันนี้คือเราใช้ตรงนี้ทำข้าวผัดไปแล้วแต่ตัวนี้แหละเราทำผัดต่อ
ต่างจากที่อื่นนะที่อื่นใช้ยาว
อ่า
ก็จะมันมัน มันล่มไม่เท่ากันอันนี้เป็นยอด
อืม
เท่ากันหมด
แสดงว่าในถ้วยอันนั้นคือเป็นยอดของคะน้าหมดเลยเหรอครับ
ใช่อันนี้เป็นกิโลแล้ว
ว้าว
กว่าจะได้มาแค่นี้นะเฮ้ยเดี๋ยวจำตอนเราจำความตอนเราเด็กๆได้ป่ะคะน้าฮ่องกงเราหาซื้อเมืองไทยไม่ได้อะเดี๋ยวนี้หาได้ไหมครับ
มี หาได้หาได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ง่ายละ
หาได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้ง่ายไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ
เพราะว่าจีนกับจีนกับไทยแล้วก็พี่น้องกันนะอ่าต่อเดือนหน้าทำวีซ่าก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้ว
เพราะว่าสามสิบปีก่อนก่อนเชฟมาจำได้ไหมคะน้าหายากนะ
หายากต้องให้ให้มีคนหิ้วมา
ใช่คุณทันยุคนี้ยุคนั้นไหมเมื่อก่อนเวลาไปเที่ยวเมืองจีนไปฮ่องกงอ่ะต้องซื้อคะน้ากลับมากันนะเว้ยเพราะมันไม่มีต้องแบกผักกันมาสมัยก่อนเล่าให้ฟังบ้านคนจีน
ไม่รู้เรื่อง โอเค
อืม
เพราะนั้นการที่แบบเวลาแบบกลับมาแบกคะน้าฮ่องกงมาทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นเป็นเรื่องจริง
แต่บาง
ตัววัตถุดิบคุณอาจจะหาได้หาไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูวิธีทำอันนี้คุณน่าจะพอก๊อปปี้ไปใช้กับผักอื่นๆได้บ้าง
เนี่ยผักแล้วผักแล้วก็เราโลกโลกล้ำก่อนตับ แมงแมงอ่า
เหม็นเคี้ยวอะครับ
เมื่อกี้ขอโทษตกใจเลยทำอะไรเอ้ย
เออ มัน
อ๋อ
ต้องทำไป
เอ้ยขอเอาล้างน้ำร้อนหนึ่งรอบเหมือนกัน
ใช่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 
ทำไมครับ
ก็ล้างมันออกขมนิดหน่อย
อ๋อเอาความขมออก
ไม่ ไม่ต้องแช่ล้างถ้าแช่ล้างนะรสชาติเขาจะไปหมด
น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันพืชเหมือนกัน
อุ้ย เอ้า โอ้เฮ้ย
โอ
ทำไมท้อดอ่ะ
อ่าทอดให้กรอบอ่ะ
อ๋อทอดใบให้กรอบ
อ่าทอดกรอบ
ว้าว
สรุปคือใบที่ซอยเอาไว้ เอามาทอด
ใช่ครับ
เพื่อเอาไว้โรยบนข้างบนอย่างนี้เหรอครับ
ครับผมอ่
อ่
อ๋
า
า
อ
อย่างนี้เลย
โอเค โอ้โหคล่องแคล่วมาก
เนี่ยเอาเอาน้ำร้อนมาลวกผักก่อน
เอ้าน้ำร้อนมาด้วยอีกรอบนึง
อ่ารอบรอบเสร็จแล้วก็จะผัดผัดปลาเค็มละ
โอเค
ว้าว
อันนี้คือหนึ่งอย่างที่เพิ่งรู้วันนี้ว่าการลวกช่วยให้ขมน้อยลงเหรอครับ
อ่าช่วยเขาริมริมไว
เฮ้ยตอนลวกใส่อะไรลงไปด้วยอ่ะ
อ่าเขาใส่รสชาติลงไปแต่ว่าให้เขากินเข้าไปในผัก
ใส่อะไรลงใส่อะไรบ้างครับ
ใส่เกลือ
เกลือน้ำตาล
เกลือน้ำตาลอ่า
น้ำตาล
แล้วแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยป่ะ
ก็คะน้าถ้าคนที่กินไม่ได้ก็มาออกออกรสชาติมันขมหน่อยใช่ป่ะเขาจะออกน้ำตาลใส่น้ำตาลลงไป
ขมอ่า
อ๋อ
อ๋อแต่ที่แปลกเมื่อกี้คือตอนในน้ำนะแต่เขาเทน้ำมันลงไปหน่อยนึงนะคุณ
ใส่น้ำมันเออ
เอาปรุงอะไรครับเชฟ
อ่า
ปรุงรสชาติปรุงขนองกันไปกันไปกันอ่า
โอเค
อ๋อโอเค แล้วทำยังไง
วางไว้วางไว้
วาง
พักไว้
เออเออ
ไว้
แยกไว้ก่อนโอเค
เออ เนี่ย
ฝั่งนี้ต้มอยู่นานเหมือนกันนะประมาณสัก
ต้มต้ม
สามสิบวิ
ประมาณประมาณเอาประมาณหนึ่งนาทีก็จะว่าก็ ต้มไม่นานหน่อยแล้วเขาจะล่มกว่า
ก็แสดงว่าไอ้ที่ผัดผัดอย่าไปผัดเลยต้มก่อนทีนึงดีกว่าเอาแล้วนะ
เริ่มแล้วลงน้ำมันครับ
อันนี้อะไรครับ
ขิง
อ่ากระเทียมกับขิง
โอเค
กระเทียมขิง
ขิงมันช่วยอะไรอ่ะ
อันนี้ ช่วยหอมความหอมหอมอ่า
หอม
ฮ่องกงแล้วเขาจะเขาจะใช้ล้ำขิง มาผัดผัดผัก
เหรอครับ
ใช้ล้ำขิงนะ เนี่ยเหมือนเหมือนที่เหมือนที่ถ้าเอาขิงมันปั่นปั่นเสร็จแล้วก็รีบล้ำออกมา
เออ
เอาเอาขิงมันผัด
ในกาเมื่อกี้คืออะไรครับ
เหล้าจีน
ใส่เหล้าจีนด้วย
อ๋อ
โอเค
แล้ว โอ้ที่เติมต่อมานี่ก็คือ
อันนี้เหมือนเห็นเติมสต๊อกไปด้วยป่ะฮะตรงนี้
อ่าซุปซุปสต๊อก
อันนี้คือสต๊อกสต๊อกหมูหรือไก่ครับอันนี้
อ่าหมูกับไก่
หมูไก่ mix กันด้วย
อ่าใช่
คือเราเห็นหลายๆ process ที่เกิดขึ้นเร็วมากๆครับ ทุกอย่างแบบ เร็วสุดๆ
แล้วซอสอันที่เติมเข้าไปตรงนั้นคือซอสอะไรครับ
อ๋อเขาใส่น้ำมันหอยใส่ใส่น้ำน้ำซุปลงไป
แล้วอันนี้ครับ
อันนี้แป้งแป้งครับ
แป้ง
แป้ง
แป้งจับให้เขาอ่ะมันกรอบตัวไว้
อ๋อ
โอ
ใส่แป้งมานิดหน่อยตอนท้ายๆให้มัน
้
ใช่มันแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะใส่แป้งก็ต้องต้องมีมีมีเทคนิคนะ
เกาะให้มันเกาะ
อ่า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้คุณมาเนี่ยผมตอนเราถ่ายกันก่อนเนี่ย เมนูที่แล้วเนี่ยกะว่านานอยู่ประมาณนึงเนี่ยคุณเข้าห้องน้ำเสร็จเสร็จแล้วหนึ่งคลิป
เร็วมากๆตอนนี้จัดจานครับให้สวยด้วยนี่มีการเรียงด้วยความเป็นภัตตาคารเนาะแต่ปลาเค็มที่นี่ใช้ไม่เยอะแต่กลิ่นตอนนี้ออกมาคือโอ้โหหอมมาก
เพราะเร็วเพราะเร็วมาก
เราใช้ปลาเค็มปลาอินทรี
คือที่ตะเกียทำอาหารกันนะครับทำด้วยความเร็วมากๆเลยครับจริงๆแล้วต้องทำเร็วเท่านั้นไหมฮะ
จริงๆต้องเร็วกว่านี้
โอ
ต้องเร็วก้ว่านี้อีกเหรอฮะ
ใช่
แล้วเร็วมันช่วยอะไรอะครับ
เร็วก็คือว่าเราลูกค้าลูกค้าไปต้องรอร้าน
อ๋อโอเคแม่
เก็ต
โอเค
ยอดยอดขายก็จะเยอะ
เยอะ
อ่าอ่าโอเคเข้าใจแล้ว
ซึ่ง
โอ้ย
โห พอมาดูในครัวแล้วอะรู้สึกเลยว่าการมากินร้านของเขาอะมันสลับซับซ้อนมีขั้นมีตอนเยอะกว่าเราเยอะอะ
ใช่
ใช่
อ่า
คือตอนนี้ผัดผักไม่ใช่ผัดผักแบบที่เรารู้จักละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
คุณชิมเลยไหมครับคุณก่อนเลยเชิญครับทุกคนเชิญก่อนเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เชิญเลย ถ้าเป็นผักที่บ้านเราผัดคะน้ามันจะมีความกรอบๆแต่อันนี้มันมีความอยู่ระหว่างลวกต้มผัด
อืม
อืม
อยู่ตรงกลางนะครับคือส่วนที่ควรจะเขียวๆกรอบๆเนี่ยออกเป็นนุ่มๆแทนแล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือตัวของซอสที่มันเคลือบเอาไว้อะแล้วมีแป้งอะปกติถ้าเป็นผัดผักที่บ้านเราจะเป็นน้ำใสๆอยู่ตรงก้นพอการเติมแป้งเข้าไปกับ
เคลือบ
มันเคลือบแล้วหนาขึ้นพอมันหนาขึ้นเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเออเราได้รับ ซอสที่หนาขึ้น
แต่แป้งที่ว่าคือน้ำแป้งใช่ไหมครับเชฟ
อันนี้แป้งมันฮ่องกงครับ
แป้งมัน
นำเข้ามาจากฮ่องกง
แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วเราหาแป้งแบบสไตล์ฮ่องกงไม่ได้
ตอนนี้เยาวราชมีขายแล้ว
อ่
มีเยาวราชมีขาย
เยาวราชเป็นคนจีนอยู่แล้วเขามีมีมีของจีนนะวัตถุดิบของจีนนะส่วนมากเขาจะมีมีเราเท่าที่อยากใต้ก็ซื้อใต้แล้ว
า
บอกว่าบอกเขาว่าอะไรครับแป้งมัน
แป้งมันฮ่องกง
ฮ่องกง
แป้งมันฮ่องกง
ทวนก่อนที่ได้จากอันนี้นะเทคนิคที่น่าสนใจมีหลายอย่างหนึ่งคือคำว่ายอดยอดของเขาคือยอดคะน้าจริงการเอาคะน้าเนี่ยเขาไม่ได้ทำเขานั่นนะเขามีการเอาไปลวกก่อนผ่านน้ำก่อนว่ามันจับความขมได้
แล้วก็พอหลังจากที่ลวกอ่ะมีการปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลแล้วก็น้ำมันนิดหน่อยเพื่อเอาขึ้นมาแล้วเคลือบก่อนก่อนที่จะมาผัดผมว่าไอ้ไอ้น้ำมันตรงนั้นอาจจะช่วยเคลือบอะไรบางอย่างเอาไว้
ขิงก็ดีช่วยในการกระชับพวกมาดูเรื่องปลาน่าจะน่าจะเข้ากันอยู่สุดท้ายคือแป้งการเอาแป้งมาใส่สุดท้ายแสบจริงๆ
ถ้าคุณไม่มีเวลาจะต้องแยกก้านกับใบแล้วเอาใบมาซอยแล้วไปทอดอ่ะคุณก็ผัดแบบปกติแต่ผมจะบอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านลองทำเล่นๆกันดูลองแยกผักเฉพาะใบไปซอยแล้วทอดแบบนี้ดูเพราะว่าเคี้ยวไปแล้วมันมีความแบบกรอบอีกหนึ่ง texture เหมือนจานเดียวกันอะแต่มันมี มิติเยอะขึ้นกับการกินผัดผักหนึ่งจาน
ถ้าไม่อยากทำอยากกินแบบนี้แต่ยินครับชั้นสามนะเกสรพาซ่ามาได้เลยครับรับรองได้กินแบบนี้
ขอถามหน่อยนะก่อนก่อนมาที่นี่ไปกินที่อื่นเนี่ยเคยเคยทำอย่างนี้ไหม
ไม่เคย
เออบางที่จะเป็นผักลวกครับแล้วราดด้วยน้ำมันหอยเฉยๆอ่าแต่อันเนี้ยยุ่งกว่าเยอะขั้นตอนแบบงงเลยอะ
อ่าครับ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  แต่ จริงๆอ่ะคนคนที่ชำนาญแล้วล่ะไม่ยาก
เทียบกับข้าวผัดอันไหนยากกว่าครับ
คือถ้าคนที่ไม่ไม่เป็นอาชีพแล้วจะทุกอย่างก็ยากถ้าเป็นอาชีพทุกอย่างก็ไม่ยาก
เมื่อกี้บอกว่าเตาตรงนี้หมดนำเข้ามาหรอครับ
จะจริงครับส่วนมากอาหารจีนเตาก็เขาก็ต้องต้องต้องนำเข้ามาจากจีน
อย่างนี้
ถ้านำเข้ามาจากฝรั่งยุโรปว่าอย่างเงี้ยเขาจะไม่ไม่เข้าไม่เข้าใจว่าเราต้องการใช้อะไร
อย่างนี้แพงไหมตัวหนึ่ง
ตัวละแสนกว่าบาท
ผมถามอย่างหนึ่งเวลาผมดูคลิปในร้านอาหารจีนอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะมีน้ำอ่ะอยู่ด้านหลังแบบนี้สองอันครับที่ที่เห็นทำอาหารฝั่งซ้ายครับที่ข้างบนที่มีก๊อกน้ำอยู่มีไว้เพื่ออะไรครับ
เพราะว่าล้างล้างกระทะล้างมือฝั่งฝั่งขวาก็น้ำร้อน
น้ำร้อน
เลยเลยเปิดให้ดูนะ
ได้ครับ
เออ
ขออนุญาต
ได้ครับเอออยากรู้อยากรู้อยากรู้นี้
อยากรู้มากเลยครับอยากรู้มากมามา
เนี่ย
ฮะ
ตรงนี้มีรูนะ
อ๋อให้ความร้อนไปต้มน้ำตรงนี้
เนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
คือเราเราเราจะว่าไม่ไม่เสียเวลาเราได้เราได้น้ำร้อนใช้ด้วย
ตอนที่ ซูเชฟเขาจัดการทำอยู่ผมเห็นว่าเขาขยับหัวเข่า
เนี่ยตรงเนี้ย
เขาเร่งไฟด้วย
เอาคือ
อันนี้เร่งไฟเร่ง
เข่าเว้ย
อ่าโอเค
ไฟ
อ๋อนี่ไงรู้กัน
ตอนแรกผมก็ก้มไปมองว่ามันมีที่เหยียบอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ที่หัวเข่านี่เอง
ไม่มีข่าวข่าว มีอีกคำถามที่สงสัยครับทำไมต้องมีน้ำทิ้งไว้อย่างนี้ทุกครั้งอะครับ
อ๋อเตายังยังร้อนอยู่เตายังร้อนอยู่เราเราก็จะจะอยากจะไม่อยากให้เขาเผากระทะเลยตรง
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ใช่กระทะจะเสียเราก็แช่น้ำไว้ก็จะให้เขามันเหมือนว่าเนี่ยเราเราเรายังมีมีความร้อนอยู่
เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นก็คือต้องเอาน้ำทิ้งไว้เพื่อให้เตาไม่ไอ้กระทะไม่เสีย
อ่ามีอะไรมีน้ำส่วนหนึ่งอยู่อยู่ตรงอยู่กระทะถ้าเราไม่เอาก็เททิ้ง
อ่า
จบ
เออเพราะว่า
เพราะว่า
แล้วก็ก็อันนี้ก็ล้างล้างกระทะ
อ่า
อ่า
หลายๆเมนูก็ต้องใช้กระทะที่ร้อนอยู่แล้วก็เลยทำให้กระทะร้อนตลอดเวลา
ใช่ ใช่ ใช่ร้อนตลอดเวลาถ้าอาหารไทยแล้วก็จะมีตามมีตามกระทะก็จะเป็นตามอันนี้ใช้ใช้ผ้ามันจับจับ
ของแท้
จับสองข้างก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห
แต่เชฟจับมือเปล่าเลยนะ
ตั้งแต่เมื่อกี้เราก็จับน้ำร้อนก็จับมือขวาก็มือเปล่า
อ่า
ว่าแล้วขอดูมือหน่อยได้ไหมครับดูมือข้างนี้ครับข้างนี้
โอ้โห นี่นี่ยังแผลมันยังใหม่เลยนะครับเนี่ย
ไม่ไม่ก็ล้ำมันกระเด็นอ่ะ
น้ำมันกระเด็น
โอ
กระเด็นมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ
้
รักจะทำอาหารก็
อย่างนี้แหละนะ
อ่า จะเป็นพ่อครัวอย่ากลัวไฟ
เอาใครอยากมาทานฝีมือการผัดผักและอีกหลายสูตรลับเพราะว่าเชื่อเลยว่านี่แค่ผัดผักยังซับซ้อนขนาดนี้ผมว่าเมนูอื่นอีก
หลากหลายเมนู
ยากขึ้นไปอีก
เยอะ เป็ด
แน่นอน
ย่างหมูหันฮะเก๋าติ๋มซำอะไรมาชิมที่นี่แล้วกันนะครับที่เหยิน
หรือถ้าอยากรู้ว่าเมนูที่เขาทำยากๆเป็นไงไปดูคลิปเราพี่ฟุกเกิกพล
เออ
ตัวเต็มอยู่ที่ YouTube ไปดูได้เลย
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
มากคัรับ
บขอบคุณครับ
ข้างหลังหมูกรอบว่ะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่ม